สวัสดีครับ ยามที่นักมวยปล้ำสองฝั่งเปิดศึกกันเนี่ย ถ้าเป็นสถานการณ์ตามปกติ ฝั่งหนึ่งก็จะต้องเป็นนักมวยปล้ำธรรมะ ในขณะที่อีกฝั่งก็จะต้องเป็นนักมวยปล้ำอธรรม ซึ่งฝ่ายธรรมะก็มักจะทำแต่สิ่งดีๆ ทำสิ่งที่แฟนๆรักแฟนๆชอบ เพื่อให้ได้มาซึ่งเสียงเชียร์นะครับ ในทางตรงกันข้าม นักมวยปล้ำอธรรมก็ต้องทำแต่สิ่งชั่วสิ่งเลว คือทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเลวทรามต่ำช้า เพื่อให้แฟนๆเกลียดชังนั่นเองครับ แต่บางครั้งเนี่ยไอ้พฤติกรรมเลวแสนเลวที่นักมวยปล้ำอธรรมทำลงไป บางทีมันก็ทำให้แฟนๆรู้สึกตะขิดตะขวงใจที่จะก่นด่าสาปแช่งอยู่เหมือนกันนะครับ เหตุผลก็เพราะว่ามันเป็นการกระทำที่ชอบด้วยเหตุผล คือต้นตอมันมาจากเหตุที่เข้าใจได้ ก่อนที่สุดท้ายปลายทางจะตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจก็ไม่รู้แหละ แต่มันก็เป็นผลให้นักมวยปล้ำคนนั้นๆจำต้องทำบางสิ่งบางอย่าง ที่ดูชั่วช้าสามานในสายตาของแฟนๆออกมานั่นเองครับ และนี่คือนักมวยปล้ำอธรรมที่ทำเลวแบบมีเหตุผลเข้าใจได้สุดๆ Randy Savage อย่างที่แฟนมวยปล้ำทราบกันดีนะครับ ว่าก่อนที่จะมาดีแตกเข้าสู่ Dark Side โดยการตั้งแก๊ง NWO ขึ้นมาเนี่ย ก่อนหน้านั้นฮอกโฮแกนคือนักมวยปล้ำธรรมะหมายเลขหนึ่งเป็นซุปตาที่เป็นหน้าตาของ WWE เลยนะครับ หมายความว่าสิ่งไม่ดีไม่งามทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือสิ่งที่อยู่ตรงข้ามปู่ 100% จนกระทั่งปู่ได้มาจับคู่กับ Randy Savage ทั้งสองคนรวมตัวกันในนามเมกาพาวเวอร์ความแหม่งแม่งมันก็เริ่มก่อตัวขึ้นมาเนี่ยแหละครับ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็แตกคอกัน โดย Randy Savage ถูกวางบทให้เป็นตัวร้าย ส่วนประเด็นที่ทำให้ทั้งสองคนต้องทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ย ก็เพราะ Randy Savage รู้สึกว่าปู่ชักจะสนิทสนมกับมิลลิซาเบธมากเกินไป คือเกิดอาการหึงว่าง่ายๆ หมายถึงว่าหึงปู่นะ แฮ่ไม่ใช่สิ ต้องมิสอลิซาเบธ ซึ่งภาพที่ออกมาเนี่ย ปู่ก็มีอาการแบบนั้นจริงๆ เข้าใจได้เลยถ้า Randy Savage จะไม่พอใจ Sid Justice ความเป็นคนดีแบบมียอยักษ์การันของฮอกโฮแกนเนี่ย จะว่าไปมันก็แปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่ Randy Savage ในข้อเมื่อกี้เพียงคนเดียว เนื่องจากยังมี Sid Justice เป็นเพื่อนร่วมชะตาด้วยคนหนึ่ง โดยเหตุการณ์มาจากสิ่งที่เกิดขึ้นในแมตช์ Royal Rumble ปี 92 ซึ่งรางวัลของผู้ชนะในปีนั้น คือการเป็นแชมป์ WWE คนใหม่ไปเลยนะครับ หมายความว่านักมวยปล้ำทุกคนก็ต้องสู้เพื่อตัวเองกันอย่างเต็มที่ ช่วงท้ายแมตช์บนเวทีเหลือเพียงแค่ซิด ปู่ฮอกแล้วก็ริกแฟลร์นะครับ โดยคนที่ร่วงจากเวทีไปเป็นคนแรกก็คือปู่นั่นแหละ หลังถูกซิดโยนตกลงมา และแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกติกาทุกอย่าง แต่ปู่ในมาดธรรมะกลับไม่สบอารมณ์ซะงั้น โมโหโกรธาประหนึ่งว่าโดนโกง ว่าแล้วก็ดึงแขนซิดเอาไว้ เปิดทางให้ป่าแฟลร์เนี่ยเสยซิดจนตกเวทีแล้วก็กลายเป็นผู้ชนะไปเลย ซึ่งปู่ที่สร้างวีรกรรมเอาไว้สักขนาดนี้เนี่ยก็ยังเป็นธรรมะต่อไปนะครับ แถมยังไปเอาชนะซิดซึ่งเป็นอธรรมใน WrestleMania ครั้งที่ 8 ได้อีกด้วย Big Show ที่มาที่ไปมันมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแมตช์ Royal Rumble ปี 2000 ที่จบลงด้วยชัยชนะของ The Rock นะครับ แต่สิ่งที่ทำให้เป็นประเด็นขึ้นมาก็คือในจังหวะที่ทำให้ Big Show ตกเวทีเป็นคนสุดท้ายเนี่ยแหละครับ คือเท้าของ The Rock ดันแตะพื้นด้านล่าง ก่อนที่ตัวของ Big Show จะ landing ลงสู่พื้นซะงั้น ซึ่งนี่ไม่ใช่สคริปต์แบบที่เกิดขึ้นเมื่อปี 95 นะครับ ตอนที่ชอนมิตรชัยไมเคิลวูดวิดจะตกเวที แต่ว่าก็กลับขึ้นมาได้ ก่อนจะผลัก British Bulldog ที่ดีใจเกอร์เนี่ยตกเวทีแล้วก็กลายเป็นผู้ชนะตัวจริง หลังจากนั้น Big Show เนี่ยก็ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ที่โคตรจะชอบธรรมนะครับ ไม่ได้กล่าวอ้างลอยๆ พอมีการเปิดคลิปเป็นหลักฐานให้ดูเลยว่าเท้าของ The Rock เนี่ยแตะพื้นด้านล่างก่อนจริงๆ แต่ก็นั่นแหละครับ Big Show ก็ยังเป็นอธรรมต่อไป โดยทั้งสองคนต้องไปสู้ตัดสินให้รู้ดำรู้แดงกันอีกทีนึงในศึก No Way Out นะครับ ซึ่งก็จบลงด้วยชัยชนะของ The Rock เช่นเดิม และแม้ว่าหลังจากนั้นใน WrestleMania 2000 Big Show จะยังได้สิทธิ์ชิงแชมป์ WWE ในแมตช์สี่เส้าอยู่ดีเนี่ย แต่จริงๆ Big Show ควรจะได้สิทธิ์ชิงแชมป์ตัวต่อตัวมากกว่าเนาะ Drew McIntyre ย้อนอดีตกันไปเยอะแล้วนะครับ เปลี่ยนมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันกันบ้าง คือจริงๆแล้วเนี่ย เหตุผลของ Drew McIntyre มันฟังขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ คือตั้งแต่ตอนที่ตั้งตัวเป็นปฏิปักษ์กับเจอูโซที่ย้ายมาอยู่ศึก RAW ในทันที เนื่องจากตอนที่อยู่กับ SmackDown เนี่ย ดรูมักจะถูกแก๊ง Bloodline รุมกระทืบสมอบกระแตตุ๋ย ซึ่งหนึ่งในสมาชิกของแก๊งนี้ก็คือเจเนี่ยแหละครับ แต่ไม่ว่าจะทั้งโคดี้โรสหรือว่าเซมิเซนที่เคยเจ็บแค้นกับแก๊ง Bloodline มาเช่นกันเนี่ย ดันให้การต้อนรับขับสู้เจอย่างดีซะงั้น ความมีเหตุผลที่ฟังเข้าท่าของดรูเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่กรณีของเจเพียงคนเดียวนะครับ พอหลังจากนั้นยังมีเคสของเซียมพังเกิดขึ้นอีก โดยตัวของดรูนั้นไม่เคยเข้าใจเลยครับ ว่าทำไมทุกคนถึงสนับสนุนพังที่ return มาอย่างบ้าคลั่งอะไรขนาดนั้น ทั้งที่เมื่อย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ย ไอ้หมอเนี่ยมันเลือกที่จะทิ้งสมาคมไปนะโว้ย พอหาคำตอบหรือว่าไม่มีใครสามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นให้เข้าใจได้ ดรูเลยเลือกที่จะอยู่ฝั่งตรงข้ามทำให้กลายเป็นคนเลวในสายตาของคนที่สนับสนุนพังไปเลยครับ The Rock The Rock หรือว่า Rocky Maivia เปิดตัวกับ WWE ในฐานะของนักมวยปล้ำธรรมะนะครับ โดยสมาคมก็ผลักดันแบบสุดลิ่มทิ่มประตูกันเลยทีเดียว ส่งผลให้ Rocky Maivia เนี่ยคว้าแชมป์อินเตอร์มาครองได้อย่างรวดเร็ว แต่ผลลัพธ์ดันไม่เป็นไปตามที่คาด คือแทนที่จะได้เสียงเชียร์เนี่ย แฟนมวยปล้ำกลับตะโกนด่า Rocky Maivia ซะงั้น ด่าทั้ง Rocky suck ด่าทั้ง Die Rocky Die จนทำให้ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้าน character กับ Rocky Maivia อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ หลังจากที่หายเจ็บกลับมาในปี 97 ร็อกกี้ไมเวียก็ย้ายฝั่งไปเป็นอธรรม เปลี่ยนชื่อแซ่เป็น The Rock เป็นสมาชิกแก๊งนักมวยปล้ำผิวดำอย่าง Nation of Domination โดยทันทีที่จับไมค์มาโปรโมเนี่ย The Rock ก็ชี้แจงถึงเหตุผลของการเปลี่ยนมาเร็วทันที ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะแฟนมวยปล้ำนั่นแหละครับ ที่ไม่เคยหนุนหลังไม่เคยจะส่งเสียงเชียร์ให้กันเลย เป็นเหตุให้ตัวของ The Rock เนี่ยจำต้องหันหลังให้แฟนมวยปล้ำซะบ้าง เหตุผลฟังขึ้นไหมล่ะ Kevin Owens ไม่มีตัวอย่างไหนจะใหม่ไปกว่านี้แล้วครับ เพราะนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นแบบสดๆร้อนๆ ที่มาที่ไปมาจากเหตุการณ์ที่ Kevin Owens จัดการกระทืบโคดี้โรดคาลานจอดรถ หลังจากที่ศึก Bad Blood จบลงไปนะครับ โดยหลังจากนั้น KO ที่ตะบะแตกไปแล้วเนี่ยก็ทำการอาละวาดไปทั่ว เล่นงานทั้งแรนดี้ออตัน เล่นงานทั้งกรรมการ ทำเอา SmackDown ในแต่ละสัปดาห์ในวุ่นวายสุดๆไปเลยครับ หลายคนอาจจะตราหน้าว่า KO นี่มันเลวเลวเลวกระทืบพระเอกเบอร์หนึ่งของสมาคมได้ยังไง แต่ถ้าลองคิดดูดีๆเนี่ยก็จะเห็นว่าเหตุผลของ KO มันโคตรจะเข้าใจได้ เพราะไม่อย่างที่ไหนล่ะครับ รวมหัวจมท้ายเปิดศึกกับแก๊งบัลไลมาแทบตาย แต่สุดท้ายพี่โคดี้ดันหันไปจับมือเป็นพันธมิตรกับโรมันเรนซะงั้น ปากก็บอกว่า KO เป็นหนึ่งในเพื่อนที่ดีที่สุด แต่การกระทำโคตรจะย้อนแย้ง เพราะดันไปญาติดีกับศัตรูที่ KO เนี่ยเปิดศึกมายาวนานตั้งแต่ปี 2020 The Miz แดเนียล ไบรอันคือนักมวยปล้ำธรรมะขวัญใจมหาชน เชื่อว่าเหตุการณ์การคว้าแชมป์โลกอย่างยิ่งใหญ่ใน WrestleMania ครั้งที่ 30 คือเหตุการณ์ที่แฟนมวยปล้ำทั่วโลกไม่มีทางลืม โดยหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยพี่แพ้ก็จำใจต้อง retire เพราะการบาดเจ็บนะครับ ก่อนจะได้ job ใหม่คือการเป็น GM ของ SmackDown ซึ่งบทบาทของพี่แพ้ก็คือผู้จัดการที่ใส่ซื่อมือสะอาดเช่นเดิม เหตุการณ์ในข้อนี้มันเกิดขึ้นตอนที่พี่แพ้เนี่ยไปให้สัมภาษณ์ในรายการ Talking Smack นะครับ โดยพี่แพ้ก็ตั้งคำถามถึงความสามารถและความทุ่มเทของ The Miz ที่กำลังเป็นแชมป์อินเตอร์ของ SmackDown ณ เวลานั้น The Miz ที่นั่งฟังอยู่ข้างๆก็ถึงกับของขึ้นทันที จับไมค์วิพากษ์วิจารณ์พี่แพ้กลับไปชุดใหญ่ ซึ่งสิ่งที่ The Miz เวอร์ชันอธรรมทำลงไปเนี่ยก็เป็นเพียงแค่การป้องกันตัวเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ท่าน GM คนดีเป็นฝ่ายเริ่มพูดจาโจมตีตัวเองก่อน และนี่คือนักมวยปล้ำอธรรมที่ทำเลวแบบมีเหตุผลเข้าใจได้สุดๆ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ เป็นคอนเทนต์ที่ต้องใช้สมาธิในการทำสูงมาก ด้วยความย้อนแย้งของข้อมูลนะครับ คือทำเลวแต่ดันรู้สึกเห็นใจจนต้องเชียร์ซะงั้น จะว่าไปก็น่าเห็นใจพวกเขาเหล่านี้อยู่เหมือนกันนะครับ ยังมีเคสแบบไหนที่เข้าข่ายแล้วก็ไม่ซ้ำกับที่ว่ามาอีกเนี่ย คอมเมนต์มาเพิ่มเติมให้ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ